ตำนานเซียนปีศาจสะท้านภพหมัวเทียนจี บทที่ 1185 เลื่องลือทั้งสี่ทิศ เมื่อเซี่ยเอ๋อที่อยู่กลางอากาศเห็นเช่นนี้ประกายแสงสีเหลืองสว่างขึ้นทั่วร่าง ภายใต้เงาพร่าเลือนวูบหนึ่ง ร่างของเซี่ยเอ๋อพลันปรากฏขึ้นที่เบื้องหน้าศีรษะมหึมาของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อสรพิษทะเลราวกับเคลื่อนที่ได้ในพริบตาก็ไม่ปาน จากนั้นก้ามทั้งสองก็ตวัดลงมา ได้ยินเสียงปังดังสนั่น ก้ามแมงป่องกระทัดรัดคู่หนึ่งเปล่งแสงสว่างวาบขึ้นในอากาศ เกราะคุ้มกันสีเขียวบนร่างสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อสรพิษทะเลถูกทำลายจนแหลกละเอียดราวกับตัดกระดาษก็ไม่ปาน และทิ่มแทงเข้าไปในดวงตาทั้งคู่ของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ โลหิตสีแดงสดสองสายพลันพุ่งกระฉูดออกมาและสาดกระจายออกไปหลายจ้าง อาก ภายใต้ความเจ็บปวดอย่างรุนแรง สัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์จึงส่งเสียงกรีดร้องโหยหวนออกมา ร่างมหึมาหยุดอยู่กลางอากาศ ศีรษะอันใหญ่โตของมันสั่นไหวโยกคลอนอย่างบ้าคลั่งพยายามสลัดเซี่ยเอ๋อออกไป ทว่าเซี่ยเอ๋อยังคงไม่ขยับเขยื้อนและเกาะติดอยู่บนศีรษะของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อย่างเหนียวแน่น ในเวลาเดียวกันหางตะขอที่ด้านหลังของเซี่ยเอ๋อก็สะบัดเป็นเส้นสีดำแวววาวหลายสายในอากาศ กระหน่ำแทงใส่หน้าผากของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อสรพิษทะเลอย่างหนาแน่นทียิบราวกับสายฝนก็ไม่ปาน ได้ยินเสียงฉึกฉึกดังขึ้นหลายครั้ง ทุกครั้งที่เส้นสีดำปักลงไปบนหน้าผากของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์พลันปรากฏจุดสีดำเล็กละเอียดขึ้นมา ทว่าในจุดสีดำเหล่านี้กลับมองไม่เห็นรอยโลหิตแม้แต่น้อย จากนั้นรอยสีดำอมม่วงก็แผ่กระจายออกมาจากในจุดสีดำเหล่านั้น ทำให้ศีรษะของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ถูกย้อมจนกลายเป็นสีดำอมม่วงในทันใด ร่างของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อสรพิษทะเลพลันสั่นสะท้าน จากนั้นพละกำลังทั้งหมดดูเหมือนสลายหายไปในพริบตาไม่อาจขยับกายได้แม้แต่น้อย ในเวลานี้เองเซี่ยเอ๋อที่อยู่กลางอากาศ พลันคลายก้ามแมงป่องทั้งสองที่เกาะติดอยู่บนศีรษะของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ แสงสีเหลืองสว่างวาบขึ้นทั่วร่าง ชั่วพริบตาก็กลายร่างเป็นแมงป่องกระดูกยักษ์ขนาดหลายสิบจ้างตัวหนึ่ง ได้ยินเสียงแกรกแกรกสองครั้ง ก้ามยักษ์ทั้งสองที่ใหญ่โตราวกับศาลาได้หนีบร่างของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อสรพิษทะเลเอาไว้อย่างมั่นคง จากนั้นก็ลากร่างของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ร่วงหล่นลงไปในทะเลอย่างแรง ก่อให้เกิดคลื่นยักษ์สูง10 กว่าจ้างราวกับคลื่นสึนามิก็ไม่ปาน ได้ยินเสียงฉับๆดังขึ้นสองครั้ง ผิวน้ำทะเลพลันเกิดฟองอากาศยักษ์พลุ่งพล่านหลายลูกผุดขึ้นมา จากนั้นซากศพของสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อสรพิษทะเลก็ปรากฏออกมา กระแสโลหิตสีแดงฉานอาบย้อมผิวน้ำทะเลในบริเวณนั้นเป็นสีแดงในพริบตา แสงสีทองสว่างวาบขึ้นเซี่ยเอ๋อที่ทั่วร่างเปล่งประกายแสงสีทองสว่างสุกใสก็ปรากฏตัวขึ้นเหนือผืนน้ำอีกครั้ง เพียงแต่ร่างของเซี่ยเอ๋อในขณะนี้ได้กลับคืนสู่ขนาดเดิมอีกครั้ง และโบกก้ามคู่หน้าเบาๆมาทางหลิ่วหมิงราวกับกำลังประกาศชัยชนะของนางก็ไม่ปาน ตั้งแต่การปลดปล่อยแมงป่องกระดูกของหลิ่วหมิง จนถึงการสังหารสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์อสรพิษทะเล ใช้เวลาไปเพียง 2-3 ลมหายใจเท่านั้น นี่คือสัตว์อสูรระดับแก่นแท้ น่ากลัวเกินไปแล้ว เร็วเข้ารีบหนีเร็ว เมื่อเห็นสัตว์อสูรศักดิ์สิทธิ์ระดับผลึกขั้นปลายถูกสังหารอย่างง่ายดายเช่นนี้ ทหารเผ่าทะเลทั้งหมดบนเกาะต่างหวาดกลัวเป็นอย่างยิ่ง หลังจากไม่รู้ว่าเป็นเสียงของผู้ใดตะโกนออกมาหลายคำ พลันเกิดความโกลาหลวุ่นวายขึ้นในทันใด ส่วนจินสวินแห่งเผ่าเกล็ดทองผู้นั้นก็มีใบหน้าไร้โลหิตเช่นกัน รีบไล่เวทออกมา 2-3 บท ทั่วร่างพลันเปล่งประกายแสงเรืองรองผิวกายพลันพร่ามัว จากนั้นก็พุ่งร่างดุจลูกธนู คิดใช้ประโยชน์จากความชุลมุนฉวยโอกาสหลบหนีไปอย่างรวดเร็ว ทว่าเพิ่งหลบหนีไปไกลจากจุดเดิมประมาณ100จ้าง จินสวินก็ค้นพบด้วยความตื่นตระหนก ทั่วร่างพลันมีแสงสีดำสว่างวาบขึ้น จากนั้นก็ก่อตัวเป็นกรงกระดูกขาวหนาแน่นที่ยิบหลังหนึ่งกักขังตนเองเอาไว้ข้างใน จินสวินรีบเรียกดาบยาวสีน้ำเงินเล่มหนึ่งออกมาตามสัญชาตญาณ ภายใต้การสะบัดแขนดาบยาวพลันกลายเป็นเงาดาบหลายสิบสายในพริบตา โจมตีใส่กรงกระดูกเบื้องหน้าราวกับหาฝน ได้ยินเสียงดังก้องกังวานราวกับโลหะกระทบกัน ประกายดาบฟาดฟันลงบนโครงกระดูกขาวเหล่านั้นอย่างดุเดือด ทว่าทั้งหมดต่างกระเด้งออกไปไม่สามารถตัดโครงกระดูกเหล่านี้ได้แม้แต่น้อย จินสวินรู้สึกสั่นสะท้านในใจ อาวุธวิญญาณระดับสุดยอดเล่มนี้ ด้วยการโจมตีเพียงครั้งเดียวก็สามารถตัดผ่าแม้แต่ภูเขาย่อมๆทั่วไปได้ ทว่ากลับไร้ประโยชน์โดยสิ้นเชิงกับกรงกระดูกที่อยู่เบื้องหน้าหลังนี้ ความหวาดหวั่นพรั่นพรึงผุดขึ้นมาในใจ จินสวินเพิ่งอ้าปากคล้ายต้องการเอ่ยอันใดบางอย่าง เสียงฝ่าอากาศดังกึกก้องขึ้นที่ข้างกาย ประกายกระบี่สีม่วงสายหนึ่งกระพริบวูบวาบอย่างพร่าเลือน อาจารย์วิญญาณเผ่าทะเลที่ต้องการหลบหนีไปหลายคนที่อยู่ใกล้เคียง พลันกลายเป็นหมอกโลหิตกลุ่มหนึ่ง ร่างกายและกระดูกล้วนสลายหายไปก่อนที่จะได้ส่งเสียงกรีดร้องออกมา เมื่อจินสวินเห็นเช่นนี้ ทั่วร่างก็หลั่งเหงื่อเย็นเยียบไม่กล้าขยับตัวโดยพละการอีกต่อไป ในเวลานี้เองแสงสีดำพลันสว่างวาบขึ้นที่ด้านนอกกรงกระดูก หลิ่วหมิงปรากฏกายออกมา หลิ่วหมิงขยับมือข้างหนึ่งเล็กน้อยด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ ประกายกระบี่สีม่วงกระพริบวาบหนึ่งและชำแรกหายเข้าไปในแขนเสื้อ ความเคลื่อนไหวทั้งหมดนี้ล้วนลื่นไหลเป็นธรรมชาติโดยไม่ล่าช้าแม้แต่น้อย เมื่อเซี่ยฉานเห็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในที่นี้ก็ตกตะลึงจนแข็งค้างไปแต่แรกแล้ว นี่เป็นไปได้อย่างไร จางซิ่วเหนียงเองก็มีอาการตกตะลึงเช่นเดียวกันจนเกือบพูดไม่ออก ผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ที่ด้านหลัง แต่ละคนต่างใช้สายตาจ้องมองหลิ่วหมิงที่ยืนเอามือไพล่หลังอยู่กลางอากาศราวกับกำลังมองดูเทพเจ้าก็ไม่ปาน ในเวลานี้หลิ่วหมิงมองดูเซี่ยเอ๋อที่อยู่ในระยะไกลก็พยักหน้าเล็กน้อย จากนั้นจึงกวาดตามองไปที่เกาะเรืองแสงอีกครั้ง และสะบัดมือไปทางด้านหลังคราหนึ่ง ผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์กลุ่มหนึ่งแน่นอนว่าพลันได้สติขึ้นมาในทันใด จึงตะโกนโห่ร้องออกมา ต่างแยกย้ายกันโอบล้อมเกาะเรืองแสงทั้งหมดเอาไว้อย่างแน่นหนา หลังจากกระทำเรื่องเหล่านี้เรียบร้อยแล้ว ครู่ต่อมาหลิ่วหมิงก็ตรงไปที่กรงกระดูก ได้ยินเสียงฟู่ดังขึ้น กรงกระดูกกลายเป็นหมอกดำกลุ่มหนึ่งและนำจินสวินมาที่ข้างกายของหลิ่วหมิง เจ้าที่แท้เป็นผู้ใดกันแต่ไม่ว่าเจ้าจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ไม่มีทางเป็นคู่ต่อสู้กับใต้เท้าจักรพรรดิปีศาจทะเลได้ แม้ในดวงตาของจินสวินจะเต็มไปด้วยความหวาดกลัว แต่ยังคงเอ่ยวาจาอย่างไม่ยอมแพ้ออกมา เมื่อหลิ่วหมิงได้ยินเช่นนี้บนใบหน้าก็เผยสีหน้าเบื่อหน่ายรำคาญใจออกมา จึงใช้มือข้างหนึ่งสัมผัสหน้าผากของจินสวินอย่างแผ่วเบา ปราณดำกลุ่มหนึ่งพลันจมหายเข้าไปในศีรษะของจินสวิน จินสวินคล้ายกับเข้าใจเรื่องใดขึ้นมาได้ จึงอ้าปากค้างด้วยความหวาดกลัว ทว่านอกจากเสียงขลุกขลักในลำคอแล้วก็ไม่สามารถเอ่ยคำพูดใดออกมาได้ ด้วยระดับการบำเพ็ญเพียรในตอนนี้ของหลิ่วหมิง การใช้วิชาค้นวิญญาณก็ลำบากเพียงยกมือเท่านั้น หลังจากนั้นไม่นานหลิ่วหมิงก็เลิกคิ้วข้างหนึ่ง ปราณดำบนฝ่ามือกระพริบวาบขึ้น ทันใดนั้นศีรษะของจินสวินราวกับถูกพลังมหาศาลบีบอัดลงมาก็ไม่ปาน โลหิตหลั่งไหลออกมาจากทวารทั้งเจ็ด ทั่วร่างอ่อนปวกเปียกหมดลมหายใจในพริบตา หลิ่วหมิงไม่ได้เหลือบแลแม้แต่น้อย โยนร่างไร้ลมหายใจของจินสวินไปด้านหลังราวกับเศษผ้าชิ้นหนึ่ง ร่างของจินสวินร่วงไปตกอยู่แทบเท้าเบื้องหน้าจางซิ่วเหนียงที่อยู่ไกลออกไป ผู้นำของพวกเจ้าสิ้นชีพแล้ว ผู้ใดก็ตามที่คิดขัดขืนจะถูกสังหารอย่างไร้ปราณีทันที จางซิ่วเหนียงยกซากศพของจินสวินขึ้นมา และบินขึ้นไปบนท้องฟ้าเหนือเกาะเรืองแสงพร้อมกับร้องตะโกนออกมาเสียงดัง ซุ้มเสียงดังเข้าไปในหูของเผ่าทะเลทั้งหมดบนเกาะเรืองแสงอย่างชัดเจน เมื่อเผ่าทะเลบนเกาะมองเห็นซากศพของผู้อาวุโสระดับผลึก ต่างมีสีหน้าซีดขาวราวขี้เถ้า ในดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เซี่ยฉานเผยสีหน้ายินดีและโบกมือคราหนึ่ง นำผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ที่โอบล้อมอยู่รอบด้านถาโถมลงไปบนเกาะเรืองแสง ในเวลานี้ผู้บำเพ็ญเซียนเผ่าทะเลบางส่วนที่ไม่ยอมแพ้นั่งรอความตาย เมื่อเห็นว่าหลิ่วหมิงไม่ได้เคลื่อนไหวอันใดหลังจากนั้น จึงกัดฟันเรียกอาวุธเวทของตนเองออกมาเพื่อทะลวงฝ่าออกไป ในกลุ่มเผ่าทะเลเหล่านี้ยังมีอาจารย์วิญญาณหลายคนที่เคยร่วมกันก่อตั้งเขตอาคมก่อนหน้านี้รวมอยู่ด้วย ในเวลานี้คนเหล่านี้พลันลงมืออย่างกระทันหัน จึงสังหารผู้บำเพ็ญเซียนระดับศิษย์วิญญาณเผ่ามนุษย์ไปหลายคนในทันใด เปิดช่องทางฝ่าวงล้อมช่องหนึ่งขึ้นมาได้ และกลายเป็นลำแสงห่อเหินมากมายหลายสีสันพุ่งทะยานหลบหนีขึ้นไปบนท้องฟ้าอย่างรวดเร็ว หลิ่วหมิงมีสีหน้าเคร่งขรึมขึ้นชั่วขณะและดีดนิ้วคราหนึ่ง สายฟ้าสีทองมากมายหลายสายพุ่งออกไปกลายเป็นลำแสงพร่าเลือน ชั่วพริบตาก็ไล่ตามทันอาจารย์วิญญาณเผ่าทะเลเหล่านี้ ได้ยินเสียงกรีดร้องโหยหวนดังขึ้นหลายครั้งแทบจะในเวลาเดียวกัน จากนั้นลำแสงห่อเหินหลายสายที่อยู่ไกลออกไป ต่างระเบิดออกทีละดวงภายใต้แสงสีทองที่สว่างวาบขึ้น เมื่อผู้บำเพ็ญเซียนเผ่าทะเลคนอื่นที่พยายามต่อต้านขัดขืนเห็นฉากนี้ พลันเงียบงันด้วยความหวาดกลัว เมื่อรู้ว่าตนเองหมดหวังที่จะหลบหนีเอาชีวิตรอดไปได้ แต่ละคนจึงหยุดอยู่กับที่และคุกเข่ายอมจำนนต่อหลิ่วหมิงที่อยู่กลางอากาศในที่สุด จางซิ่วเหนียงและเซี่ยฉานได้นำเหล่าศิษย์ของพันธมิตรอวินชวนไปควบคุมเผ่าทะเลที่ยอมจำนนเหล่านี้ ขณะเดียวกันก็ยึดอาวุธเวทถุงเก็บของและสิ่งของอื่นๆของเผ่าทะเลเหล่านี้มาทั้งหมด เมื่อไม่มีสิ่งของเหล่านี้ก็ไม่ต้องหวั่นเกรงการต่อต้านขัดขืนของเผ่าทะเลแล้ว เมื่อเผ่าทะเลถูกขับไล่ออกไปแล้ว ศิษย์ของพันธมิตรอวินชวนภายใต้การนำของจางซิ่วเหนียงและเซี่ยฉาน จึงยึดครองเกาะเรืองแสงทั้งหมดไว้ได้อย่างรวดเร็ว หลิ่วหมิงไม่ได้ลงไปที่เกาะ เพียงยืนเอามือไพล่หลังอยู่กลางอากาศ สีหน้าครุ่นคิดอย่างลึกซึ้งราวกับกำลังครุ่นคิดถึงเรื่องใดบางอย่าง หลังจากนั้นไม่นานประกายกระบี่สีขาวสายหนึ่งพุ่งขึ้นมาจากเกาะและมาหยุดอยู่ด้านหลังหลิ่วหมิง อาจารย์อาหลิวเผ่าทะเลที่เหลือได้ยอมแพ้ทั้งหมดแล้ว เขตอาคมต้องห้ามทั้งหมดบนเกาะก็ถูกทำลายไปแล้วเช่นกัน จางซิ่วเหนียงกล่าวด้วยความเคารพแววตาเต็มไปด้วยความปิติยินดี เผ่าทะเลสร้างรังลับไว้ที่นี่และกักตุนเสบียงไว้เป็นจำนวนมาก ในเวลานี้ทั้งหมดล้วนตกอยู่ในมือของพวกนาง ค่าใช้จ่ายในการก่อตั้งฐานที่มั่นบนเกาะเต่าคู่ในครั้งนี้ก็มีเพียงพอแล้ว ไม่ต้องขอร้องให้พันธมิตรอวินชวนจัดสรรสิ่งของส่งมาให้อีกแล้ว เช่นนั้นก็ดี หลิ่วหมิงพยักหน้า ทว่าพวกเราค้นหาทั่วทั้งเกาะแล้วก็ยังไม่พบสหายนักพรตหาหลี จางซิ่วเหนียงขมวดคิ้วและเอ่ยขึ้นอีกครั้ง ข้าเพิ่งรู้ผ่านการค้นวิญญาณว่าสหายนักพรตหานถูกคนของจักรพรรดิปีศาจทะเลพาตัวไปเมื่อ2 วันก่อนแล้ว หลิ่วหมิงกล่าวด้วยสีหน้าไร้อารมณ์ เฮ้อ ในเมื่อเป็นเช่นนี้เห็นทีคงต้องกลับไปที่เกาะเต่าคู่ก่อนแล้วค่อยวางแผนกันอีกครั้ง จางซิ่วเหนียงมีสีหน้าเสียใจ ในเวลาต่อมา หลังจากควบคุมเกาะเรืองแสงได้สำเร็จราบรื่นชั่วระยะหนึ่งแล้ว คนของพันธมิตรอวินชวนทั้งหมดก็เดินทางกลับไปยังเกาะเต่าคู่พร้อมกับสินสงครามเต็มลำเรือ อย่างไรก็ตามเกาะเต่าคู่ในเวลานี้กลับมีคลื่นใต้น้ำโหมกระหน่ำเกิดขึ้น มีข่าวแพร่กระจายไปอย่างรวดเร็วว่า ในกลุ่มผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ได้ปรากฏผู้แข็งแกร่งนิรนามผู้หนึ่งขึ้นอย่างกระทันหัน และสามารถพิชิตเกาะเรืองแสงได้เมื่อหลายวันก่อน ขุมกำลังใหญ่น้อยบนเกาะเต่าคู่ตกอยู่ในความโกลาหลชั่วขณะหนึ่ง กองกำลังของเผ่าทะเลบางส่วนที่ซุ่มซ่อนอยู่ใกล้กับเกาะเต่าคู่ต่างตกตะลึงเมื่อได้ยินข่าวนี้ ต่างรีบหยุดยั้งความเคลื่อนไหวและจับตาดูอย่างเงียบๆเมื่อเห็นซากศพของจินสวินผู้อาวุโสระดับผลึกแห่งเผ่าเกล็ดทองที่ถูกจางซิ่วเหนียงนำกลับไปตั้งแสดงที่เกาะเต่าคู่ กองกำลังของเผ่าทะเลทั้งหมดที่ยึดครองอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ต่างก็รีบถอนกำลังจากไปทันทีและอยู่ให้ห่างจากเขตอิทธิพลของเกาะเต่าคู่ ส่วนขุมกำลังของชนต่างเผ่าขนาดเล็กและขนาดกลางอื่นๆบนเกาะเต่าคู่ ก็รู้สึกตกตะลึงอย่างใหญ่หลวงเช่นกัน ต่างอาศัยเส้นสายทั้งหมดของตนเองพยายามสร้างความสัมพันธ์อันดีกับผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์บนเกาะ ชั่วขณะหนึ่งภายใต้การข่มขู่ของหลิ่วหมิง ผู้บำเพ็ญเซียนเผ่ามนุษย์ก็สามารถเข้ายึดครองและควบคุมเกาะเต่าคู่ไว้ได้อย่างรวดเร็ว หลายวันต่อมาณห้องโถงใหญ่แห่งหนึ่งในเมืองเต่าคู่ ภายในห้องโถงนี้เป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้ามีขนาดประมาณหลายสิบจ้าง การตกแต่งภายในห้องโถงค่อนข้างเรียบง่ายอย่างยิ่ง ด้านบนมีของตกแต่งที่ดูงดงามแปลกตาแขวนอยู่บางส่วน นอกจากที่นั่งหลักตรงกลางที่ปูด้วยขนสัตว์แล้ว ก็มีเพียงเก้าอี้ไม้8ตัวตั้งวางอยู่ทั้งสองข้างทางเดิน หลิ่วหมิงในเวลานี้กำลังนั่งอยู่บนที่นั่งหลักด้วยท่าทางสุขุมเยือกเย็น มีผู้บำเพ็ญเซียนสองคนยืนอยู่ด้านข้าง กำลังมองหลิ่วหมิงด้วยท่าทางเคารพ อาจารย์อาหลิวครั้งนี้ต้องขอบคุณท่านเป็นอย่างยิ่ง หาไม่แล้วยามที่เผชิญกับสถานการณ์วิกฤตเช่นนี้บนเกาะเต่าคู่ หากอาศัยเพียงความแข็งแกร่งดั้งเดิมของพวกเราก็คงไร้กำลังจัดการกับวิกฤตแล้วจริงๆ ตอนนี้สถานการณ์โดยรวมบนเกาะเต่าคู่ก็สงบมั่นคงแล้วไม่รู้ว่าอาจารย์อามีแผนการอย่างไรต่อไป จางซิ่วเหนียงกล่าวด้วยความรู้สึกขอบคุณต่อหลิ่วหมิง พวกเราเดิมทีก็เป็นสหายเก่ากันไม่จำเป็นต้องมากมารยาทเช่นนี้ ข้าวางแผนจะกลับไปสำรวจดูที่นิกายปีศาจก่อน จริงสิได้ยินว่าที่นี่มีเขตอาคมเคลื่อนย้ายที่เชื่อมต่อกับแผ่นดินอวินชวนข้าต้องการขอยืมใช้สักหน่อย หลิ่วหมิงโบกมือและเปลี่ยนเรื่องสนทนา จบตอน ถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดตอนสำคัญ หากมีความคิดเห็นอย่างไรสามารถแจ้งมาได้ ขอบคุณทุกกำลังใจที่กดติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป ขอบคุณและสวัสดีค่ะ